ล่าสุดคมชัดลึกอวอร์ดออกมาเคลื่อนไหวแล้วพี่คำผานเปิดรายชื่อ
ครับ
top 3 พี่น้องอ้าวสิมีผู้ใดแน่แต่ละสาขาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
อืม อืม สวัสดีครับ
สวัสดีมินหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาพายคนโกสุริโยบานทาหมู่เจ้าว่าข่อยโกบ่ล่ะลองเว้ามาเบิ่งติ
เอาเป็นจังไรพี่น้องล่าสุดสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดเรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วพยคำผานล่าสุดได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเนาะพี่น้องเนาะเปิดรายชื่อ
อืม
top 3 คนบันเทิงที่ถูกเสนอชิง คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 มากที่สุดพี่น้องเรียงตามตัวอักษรประจำวันที่
อืม
18 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 8 มกราคม 2568 มีใครบ้างจะได้เบาใจวสันเถาะ
ครับผม
อ้าวเรียกว่าสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดพยคำผานออกมาเคลื่อนไหวโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับช่วงการเสนอรายชื่อคนบันเทิง ดารานักแสดงดังที่คุณชื่นชอบ เพื่อเข้าไปลุ้นรางวัลในงานประกาศรางวัล คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 ประเภทรางวัลยอดนิยมหรือ Popular Vote ทั้งหมด 9 สาขาพี่น้อง
อืม
โดยงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 ณ True Icon Hall ไอคอนสยาม และก็ส่วนของรางวัลประเภทรางวัลยอดนิยมหรือ Popular Vote ทั้งหมด 9 สาขา จะเปิดเสนอชื่อจนสิ้นสุดวันที่ 9 มกราคม
มื้อนี้ตัวนี้
มื้อนี้พยคำผาน
เออ
ในเวลา 24 นาฬิกาอ้าวเรียก้ว่านับถอยหลังยังมีเวลาพี่น้อง
โอ อืมเอาเร็วๆถอดเว้า
ซึ่งล่าสุด ฮะ
ยืดเว้ายาวปานมวยสากล
เอ้า
ชิงแชมป์โลกกันโลดเว้ย
คือสิใจฮ้อนแท้พยผาน
เอาเลยเอาเลย
วัยรุ่นใจร้อนบ่
อยากฟังแล้ว
ล่าสุดพี่น้อง top 3 จะมีใครบ้างแต่ละสาขาเริ่มจากสาขานี้ก่อนให้คำผาน
อืม
KA1 พี่น้องพิธีกรยอดนิยม
อืมอืม
ผู้ใดพยผานเจ้าไทย
อืมข่อยบ่ไทยเอาเลยเอาเลยข่อยอยากฟังแล้ว
เจ้าไทยบ่ พี่ซีศิวัฒน์พี่น้องตามมาด้วยดีเจนุ้ยธนวัฒน์และก็พี่หนุ่มกรรชัยวสันทอ
สี่ นั่น อืม อืม
สำหรับ KA2 LGBTQ ยอดนิยมป้ายปายโอริโอพยผาน
อืม
ฝ้ายพิรยาและกะโยโกะอาภัสราพี่น้อง
ครับ
สำหรับ KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม
นี่ละนี่ละ
นี่ล่ะแม่นบ่
อืม
ผู้ใดแน่เอาท้ายเบิ่ง
ห่วยก็ต้องอุ๋งอิงละแต่ว่าอันนี้บอกพี่น้องไปก่อนว่าเพิ่นเลี้ยงตามตัวอักษรเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็สิเอา
ค่ะ
ผู้ใดสิได้ที่หนึ่งที่สองที่สามนี่เฮาสิบ่สามารถฮู้ได้
ค่ะ
ก็คือเพิ่นสิเอาชื่อที่มีชื่อกอไก่ ไหลลงมาจนฮอดฮอนฮูกฉะนั้นแล้วอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงออ่างเนืองนองฮอนฮูกตาโตต้องอยู่อันดับเกือบสุดท้ายแน่นอนอืม
ฮอด ฮอนกฮูก เป็นไปตามคาดพี่น้อง KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมได้แก่นุกธนดล
อืม
ยูริโตเกียวมิวสิกและกะ
อืม
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแตนแตนแตนพี่ผาน
ครับผม เพราะว่าอย่างก็ที่บอกกับพี่น้องบัดสิว่าอีหยังอุ๋งอิ๋งคือว่าคะแนนนำริ้วคือยังอยู่ที่3จังสิคือว่าเพิ่นเลี่ยงตามตัวอักษรเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เอาคะแนนเป็นตัววัดแต่ว่า3คนนี้แหละที่มีการเสนอรายชื่อเข้ามาเยอะที่สุดในแต่ละสาขาว่าจังซั่นซะคือ KA3 นี่ก็สิมีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยูริโตเกียวมิวสิกและกะ
ค่ะ เดี๋ยว ค่ะ
นุกธนดลจังซี่แหม แต่ว่าอันนี้เพิ่นเรียงตามตัวอักษรฉะนั้นแหละอุ๋งอิ๋งก็เลยต้องอยู่ท้ายๆ
แล้วก็ตามมาด้วย KA4 เพลงคำผานนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม
ครับ อืม
ได้แก่เจมี่ไนท์นรวิทย์
อืม
นุนิวชวรินทร์แล้วก็โฟร์ณัฐวัฒน์เพลงคำผาน
ครับผม
KA5 T-Pop ยอดนิยมโอ้ยแอดมินหน่อยคือบอถนัดเห็นว่าภาษาอังกฤษเพลงคำผาน
อืม
ถ้าอ่านผิดขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง 4 if บอก
อืม
บัสแล้วก็ proxy แม่นบ่
ครับ
สำหรับ KA6 นักแสดงชายยอดนิยมพี่น้องได้แก่ภูกฤตินติ
อืม
พาเวลนเรศแล้วก็โฟร์ณัฐวัฒน์พี่น้อง
โอ้ยนี่แหละครับใครไปโรงเรียนกับไปหาตั้งแต่ผัวมานี่คอยต่อเอง
ฮะ ต่อเองป้าอ่อนซ่อน
KA7 พี่น้องนักแสดงหญิงยอดนิยมเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เบกกี้รีเบคก้าพี่น้อง
ป่าถั่ว
รากาฟินสโรชา
ค่ะ
หลิงหลิงศิริลักษณ์KA8 คู่จิ้นยูริยอดนิยม
ค่ะ
ฝ้ายพีรยาโยโกะอาภัสรา
อืม
หรือว่าฝ่ายแล้วก็โยโกะนี่แหละพี่น้อง
ค่ะ
แล้วก็ที่สองเนาะพี่น้องเนาะฟินสโรชาเบกกี้เรเบคก้า
ค่ะ
หรือว่าฟินเบรก แล้วก็สามพี่น้องหลิงหลิงศิริลักษณ์แล้วก็คอง ออม กรณพัฒน์หรือว่าหลิงออมพี่น้อง
อืม
ส่วน KA9 KA สุดท้ายเนี่ยพี่น้องนี่
ค่ะ
คู่จิ้นวายยอดนิยม ได้แก่ เจบีไนท์นรวิทย์แล้วก็โฟร์
ค่ะ
ณัฐวัฒน์
อืม
หรือว่าเจมีไนท์แอนด์โฟร์นี่แหละพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
บิลลี่ภัทรชน แล้วก็เบฟธนทัศน์บิลลี่เบฟ
อืม
หรือว่าพาเวลนเรศภูกฤตตินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ภูพาเวลนี่ล่ะ ซึ่งร่วมเสนอรายชื่อคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่21นี่ตั้งแต่พุ่นเด้
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่18ธันวาคมพี่น้องจนว่ามาฮอดมื้อนี้ละวันที่9ซึ่งสิปิดการเสนอรายชื่อนี่ตอนเที่ยงคืน
อืม
สำหรับผู้ใดบ่ทันได้เสนอรายชื่อก็ไปเสนอซะเนาะพี่น้องเนาะอ่านผิดอ่านถูกจังไดขอโทษขออภัยพี่น้องแต่ว่าที่จริงแล้วพยาผานเกิดอยู่ลอนดอนพี่น้องเพิ่งมาโตที่เมืองไทย
ค่ะ แต่ว่าโค้งสุดท้ายแล้ว
ก็เลยบ่สำเนียงบ่ใครได้ปานใด
สำเนียงบ่ค่อยได้ปานใดว่าซั่นเถาะลิ้นกกลิ้นแข็งมาอยู่ไทยหลายปีบ่
แม่น มาอยู่ตั้งแต่เกิด
มาอยู่ตั้งแต่เกิด เกิดมาก็อยู่ที่ไทยเลยแม่นบ่
เออเออ
อ้าวเป็นจังไดพี่น้องเรียกว่าเป็นไปตามคาดเนาะสำหรับ FC แฟนคลับหลายๆคนที่ ค่อยดันค่อยเชียร์คอย support สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม
อันนี้คือไม่ได้เรียงตามคะแนน
อืม
เรียงตามตัวอักษรพี่น้องเผอิญว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นต้นด้วยออ่างก็เลยมาอยู่อันดับที่3ว่าสั่นทอเฮาเลยอ่านอันดับที่3อ่ะเป็นจังไดเรียกว่าตอนนี้
อืม อืม
FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะ FC พ่อ FC แม่หลายๆ คนมีการเคลื่อนไหวดีใจดีใจมีการส่งเข้ามาใน กลุ่มในแชทกลุ่มจังสี่แม่พญคำผานเป็นจังไดลูกสาวหล่าเก่งบอเก่งบออ่ะเก่งบอพญผานสุดยอดบอ
อืม เก่งแหละเนาะ อืม แม่น
อ่ะแล้วสำหรับขั้นตอนต่อไปเนาะพญคำผานหลังจากที่ปิดการร่วมเสนอรายชื่อบาทินิกสิเข้าสู่การร่วมโหวตเดบาทินิกสิตามมาด้วยรหัสของKA
อืม
รหัสของศิลปินจังสี่แม่นบ่แล้วก็เพิ่นก็สิมีช่องทางเนาะพี่น้องเนาะสามารถร่วมโหวตได้กี่ช่องทาง
อืม
จังใดจังใดเดี๋ยวเฮามาบอกสู่พี่สู่น้องฟังสำหรับคลิปต่อไปอีกรอบหนึ่งรอให้ทางคมชัดลึกอวอร์ดเพิ่นได้ออกมา
ครับ
มีการเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการก่อนว่าซั่นเถาะ
ครับผมแต่ว่าเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับ
ค่ะ
KA3
ค่ะ
ก็คือ3รายชื่อนี้แหละที่สิเข้าไปร่วมชิงชัยพี่น้องเพราะว่าสิเป็นนุกธนดล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยูริโตเกียวมิวสิก
ค่ะ
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะแล้วบัดที่นี้เฮาก็สิมารอลุ้นกันว่ามื้อใดสิเริ่มเปิดโหวตซึ่งทางคมชัดลึกกะแววๆมาว่าช่วงปลายเดือนมกราที่จะถึงนี้แหละพี่น้องอ่ะเข้มข้นพี่น้องเข้มข้น
อืม ค่ะ อ่ะ เข้มข้นนับถอยหลังยิ่งเข้มข้นแม่นบ่พยคำพานเอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้า
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอ ทานที่วานเจ้า ยามแลง อันว่านิ้วล้วนแก้วหายอ้อใหญ่ให้หวีพักตา ข้าจันโหยไป ผู้ใหญ่เพียงฟ้า มันมาลายอขึ้นถึงเล่ากองไข่หน่วย สวยหยิบตองจองอยู่เทียนเล่มดอกแห่งลาม คืออัน